ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony นะคะ และวันนี้ก็เข้าสู่อีเวนต์วันที่ 5 แล้วนะคะ ใช่ไหม ใช่วันที่ 5 ไหม เราเริ่มวันเสาร์เนาะ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ อังคาร วันนี้วันพุธ ใช่ วันนี้เข้าสู่วันที่ 5 แล้วนะคะ ในอีเวนต์พวกฮูปฟิลกับพวกแมคโครนะคะ คือวันนี้แทบทั้งวันนะคะ คือท้องเสียก็เลยไม่ค่อยได้กดเกมเลย ดูดีเราอัพพลังไปได้ช้ามากนะคะ เพิ่งพลังรวมได้ 440 เอง ถ้าเกิดว่าเราเล่นบ่อยใช่ไหม วันนี้เราคงผ่านขั้น 5 แล้วเราก็คงจะได้หม้อฟักทองไปแล้ว อันนี้ก็ช้าเกินนะคะ สำหรับเรานะ เราว่าเราเล่นช้าวันนี้ มันขาดอีกประมาณ 54 แต้มใช่ไหม เราถึงจะได้จัดการกับบอส แล้วก็ได้ร้านค้าไป แต่ว่านั่นแหละทุกคน ท้องเสียนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเลย อันดับ community ก็คงจะยังไม่หลุดไปเกิน top 500 หรอก ก็ยังคงอยู่ใน top 500 นะคะ เรานี่ไม่ได้เห็นคะแนนของเราเลยว่าอยู่อันดับเท่าไหร่ตั้งแต่เช้าละ ตกมา 191 แล้วนะคะ แทบจะไม่มีอะไรอัปเดต ใช่ เราจะมาอัปเดตก่อนว่า ตอนนี้นะคะ พลังส่วนหัวกับส่วนตัวของเราที่เราอัพพลังทีมนะคะ ก็อยู่ที่เลเวล 46 นะคะ ส่วนพลังรวมอยู่ที่ 440 เนาะ ก็อย่างที่บอกไปว่าขาดอีก 54 แต้มนะคะ ถึงจะได้ 494 ก็รู้สึกผิดหวังอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเล่นช้าไปนะคะ อยากได้หม้อแล้ววันนี้ แต่ก็ไม่ได้สักที นี่แหละ ก็มาอัปเดตให้ดูเท่านี้นะคะ โพนี่ ใช่ เราว่าจะมาแลกโพนี่ใน quest เป้าหมายใช่ไหม นี่ไง แล้วเราว่าจะมาแลก Cheerful Fan นะคะ ไหนๆก็อีเวนต์เรายังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ มันไปได้แค่นั้น แล้วยังไม่ได้รับรางวัลนะคะ เราก็จะมาแลก Cheerful Fan แทนละกัน มาแลกกันเลยเนาะ น้องก็สีสวยดีนะ ต้องอยู่ที่เดียวกับ Daring Do แน่นอน อ่ะ แลกเลยนะคะ นี่นั่งบอลลูนมาแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ เห็นหมวกแบบนี้นึกว่าจะอยู่ที่เดียวกับ Daring Do ไม่ใช่ ไม่ใช่นะทุกคน อ่ะ ต้อนรับ มี เต้นกันใหญ่ ไหนอยู่บ้านกับใครอ่ะ ดูสิ อยู่พื้นที่ฝึกซ้อมวงโพนี่โทน น้องเป็นใครอ่ะ ดูหมวกกะโล่นั่นสิ น่ารักที่สุดเลย พอนึกถึงฮีโร่ของเธอแล้วก็เป็นสุขขึ้นมาได้ซะเฉยๆ แปลว่าน่าจะเป็นแฟนคลับของ Daring Do แหละ ใช่ไหม แต่งตัวแบบนี้นะคะ หมวกก็มี3รูแบบนี้ด้วย เหมือนของ Daring Do โอเค ได้น้องมาแล้วนะคะ อีก1ตัว ทำให้เรามีตัวละครสะสม 777 ตัวแล้วทุกคน ตัวเมื่อกี้เป็นตัวที่ 777 เลยนะ เลขสวยมาก 777 ตัวแล้วนะคะ เย่ในที่สุดก็ได้ Cheerful Fan มานะคะ โอเค มาดูซิ เราจะแลกอะไรดีขั้นต่อไป ตัวละครหลักร้อยหมดไปแล้วนะคะ เหลือแต่หลักพัน มาดูร้านค้าดีกว่า โอเค เราจะไปแลกหอแสดงซิมโฟนีกับโต๊ะขายของคาบาเลรอนก่อนละกันนะคะ เราค่อยมาเริ่มแลกตัวละครใหม่ ซึ่งตัวต่อไปก็จะเป็นเดลล่าบีทนะคะ วันพรุ่งนี้วันพฤหัส โอเค ไม่น่าจะมีอีเวนต์อะไรมาใหม่ ไหนดูซิวันนี้มีตัวละครอะไรมาลดราคาบ้างนะคะ มาขายเป็นเซต มีโยน่านี่เอง มาวันนี้ คงไม่มีตัวไหนมาขายเป็นเหรียญทองให้เราใช่ไหม แต่ว่าของตกแต่งแทบไม่ได้ซื้อเลยนะคะ โพนี่วิวไม่มี ไลแอปเปิลมีใคร มีม้าหนุ่มเลอะเทอะด้วย ม้าหนุ่มเลอะเทอะนี่ก็อยากได้มานานมากนะ เพราะน้องดูตัวใหญ่ดี อยากได้มาเดินในไร่แอปเปิลหวานนะคะ ครูทาวไม่มี แคนเทอรอสมี ไวแฟน คริสตัลไม่มีแล้ว เพชรเราก็มี 309 นะคะ โอเคทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้น่าจะได้ร้านค้า ส่วนคืนนี้คงกดต่อไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่น่าจะอยู่รอจนได้รางวัลนะทุกคน แล้วน่าจะนอนก่อนเพราะว่าเพลียมาก ก็ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ ฝันดีนะคะทุกคน